273บริการค่ะโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ตัว V ค่ะพี่ตรวจสอบ1,500 2,500 ซีซีตัวรถเกียร์ออโต้ Auto Safety Care Plus มีให้ค่ะ
218จบการประมูลไปแล้วนะคะ218จบการประมูลไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะดูคันอื่นเพิ่มเติมได้เลยนะสำหรับคันนี้ Fortuner ค่ะ 2.5 ตัว V รถ 14.15 เกียร์ออโต้ Auto Safety Care Plus มีมาให้ราคาคันนี้ 300,000 บาท
รับได้ราคาได้ 1,000
1,000 หน้าลาปราคานามากับใส่ค่ะ2,000ราคาในรา4,000
เปลี่ยน
6,000 8,000 10,000หน้าลา3 1 1 2 1 4 3 1 4 6 0 8 8 8 2 0 2 4 6 8 8 8 3 0ค่ะ330,000 บาท330,000นับ1 330,000นับ2
น้ำหนึ่ง
330,000 บาทราคาหน้าลานด้านนอกเส้นน้ำตา2,000ราคาเป็นค่ะ332 334 336 338 340ค่ะ340,000 บาทหน้าลาน2,000 4,000 6,000หน้าลาน346หน้าลาน346หน้าลาน4850 52 54 56ค่ะ58นั่งอยู่ค่ะ358 60 62ค่ะ362,000 362,000นับ1
น้ำหนึ่ง
362,000นับ2 3 5 4 6 6 8 7 0หน้าลาน3
สองเท่าไหร่
3 7นับ1 3 3 7นับ2
น้ำหนึ่ง
3 3 7 2,000 4,000ราคาด้านนอก3 3 7 4,000นับ1 3 3 7 4,000นับ2
น้ำหนึ่ง
3 3 7 4,000 บาท6,078นั่งอยู่3 3 7 8 8 8 0 8 2 8 4ด้านนอก3 3 8 4,000นับ1
น้ำหนึ่ง
6,088ด้านใน3 3 8 8,000นับ1 3 3 8 9 0 9 2ด้านนอก3
น้ำหนึ่ง เปลี่ยน
3 9 2,000นับ1 3 3 9 4,000 3 9 6ราคาในลาน3
น้ำหนึ่ง
3 9 6,000นับ1 3 9 8ราคาออนไลน์3
หนึ่ง
3 9 8,000นับ1 3 3 9 8 400,000 บาทราคาออนไลน์2,000ราคาเป็นค่ะ4,000ราคาในลาน440,000นับ1 410,000นับ2
น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง
410,000 บาทลานประมูลด้านหน้ามีมากกว่าสู้ราคาได้ 440,000 บาทค่ะนับ3ขายค่ะ
ตลกขายที่ราคา 440,000 บาทคุณลูกค้าหน้าลานป้ายหมายเลข9110 9110 ประมูลได้ไป 440,000 บาทขอบคุณคุณลูกค้าหน้าลานค่ะ